สวัสดีครับเจมาโตะมาอีกแล้วนะครับ วันนี้เรามาพร้อมกับ ของนะครับในกิจกรรม Free Fire World Series นะครับช่วงนี้ธีมก็จะเป็น Free Fire World Series นะครับเนื่องจากว่าจะมีการแข่งชิงแชมป์โลกนะครับที่ประเทศไทยกรุงเทพนี่เอง ในวันที่ 25 แล้วก็ 26 พฤศจิกายนนี้ 25 เป็นรอบ Play-in นะครับไปเชียร์ EVOS Phoenix ให้เข้ารอบ Final กัน แล้วก็วันที่ 26 เนี่ยก็เป็นรอบ Final ซึ่ง Nigma Esport ก็ไปรออยู่แล้วนะครับ ก็มาลุ้นกันดีกว่านะครับว่าไทยจะได้แชมป์สมัยที่ 3 หรือเปล่า ก็ไปเชียร์กันด้วยนะครับ ใครที่อยากไปเชียร์แบบ เกือบจะติดขอบสนามนะครับ เกือบจะติดขอบสนาม เราจะมีการจัด Watch Party หรือว่าเป็นแบบว่าดูกับสตรีมเมอร์นะครับแบบพี่ก็น่าจะไปด้วยที่งานนะครับที่ Central World ในวันที่ 26 3 ทุ่มถึงตี 1นะครับก็อาจจะดึกนิดนึงเพราะว่าการแข่งขันเนี้ยมันเป็นการแข่งขันที่แบบทั่วโลกอะนะเราก็ต้องมีการ เหมือนกับว่า ถ่ายทอดสดไปทั่วโลก เพราะฉะนั้นมันก็จะมีช่วงที่ เวลามันอาจจะไม่ค่อยตรงกับของไทยบ้าง แต่ว่า3 ทุ่มพี่ว่าก็ยังโอเคอยู่นะครับ ยังดูได้อยู่ไม่ใช่แบบว่าตี 2ตี 3อะไรอย่างนี้นะ ไปลุ้นกันไปลุ้นกันไปลุ้นกัน อยากได้บัตรก็ไปหาเอานะครับ จากเพจสตรีมเมอร์ทั้งหลาย เพจหลักกันนะฟรีไฟก็น่าจะมีแจกบัตรนะครับ ไปดูกันได้ เพจสตรีมเมอร์ก็เช่นเพจลุกนะครับอีวอลุกอีวอส ดัมโบนะครับ ต้นกล้า แล้วก็พี่มุกโมกุชิ และคนอื่นๆนะครับโอโจ Gaming อะไรก็ว่าไปนะไปดูกันไปดูกันไปดูกัน ทีนี้เรามาดูของขายวันนี้ดีกว่านะครับของขายวันนี้อย่างที่บอกไปว่าก็จะเป็นธีมของ เรียกว่าไงนะ ธีมของ Free Fire World Series นะครับแต่ว่าอันนี้จะเป็นของปีเก่าๆนะครับเอามาขายอยู่ในกล่องโทเค็นซึ่งถ้าเกิดดวงดีก็ได้ของไปเลย ดวงไม่ดีก็มี เอาโทเค็นไปแลกได้นะครับ โดยไอ้กล่องตัวนี้เนี่ยจะอยู่ตั้งแต่วันที่ 23 จนถึงวันที่ 2 เดือน 12 นะครับ ก็เวลาขายก็ 1 3 4 6 7 8 9 10 วัน นะ10 วัน สามารถเข้าไปซื้อได้ที่ร้านค้าเลย ของดีๆ ของเด็ดๆ จะมีอะไรบ้างนะครับ เดี๋ยวไป เปิดแป๊บหนึ่งเปิดแป๊บหนึ่ง แสงมัน แสบตาเสือกัน ขอย่อนิดนึงโอเค ย่อได้แล้ว นะครับ มา นี่โอเค เริ่มเลยดีกว่านะครับ เริ่มเลยดีกว่า ของอันแรกนะครับ ไล่จากราคาถูกสุดไปแล้วกันเนาะ ราคาถูกสุดคอลเลกชันแรกนะครับ ก็คือตัวนี้ นี่ เป็น ร่มนะครับ ร่ม Free Fire World Series ปี 2021 ตัวนี้ก็ราคา 10 โทเค็นด้วยกันนะครับ กล่องศพตัวนี้ Heaven Guardian Loot Box ราคา 15 โทเค็น skin ระเบิดเนาะ skin ระเบิดมันจะไม่ได้ใส่ไว้ skin ระเบิดนี่ไงจริงด้วย Free Fire World Series ปี 2021 อันไหนวะ อันนี้ป่ะนะ ชึบแหมเก่งจริงนะครับ อันนี้ราคาอยู่ที่ 20 โทเค็น นะ 20 โทเค็น ระเบิดสีม่วงๆหน่อย อันต่อมา แนะนำอันนี้แนะนำเลย นะแนะนำเลย สำหรับกระเป๋าตัวนี้นะครับ กระเป๋าอันนี้คือเป็นกระเป๋าถ้วยนะครับ Free Fire World Series เวล 1เวล 2เป็นสีเงิน เวล 3เป็น สีทอง กระเป๋านี้ก็เป็นอีกหนึ่งกระเป๋าที่ใส่เข้ากับสักทองอยู่เหมือนกันนะครับพี่ชอบ2อันนี้เวลาใส่กับสักทอง อันนี้ราคาอยู่ที่20 โทเค็นเท่านั้น 20 โทเค็นเท่านั้น ถูกๆต่อมา ถ้าใครบอกไม่ชอบ จะจามแบบนึงนะ จามมาละ <coughs> ใครนินทาวะ ถ้าใครบอกว่าไม่ชอบระเบิดสีม่วงๆอันนี้มีระเบิดสีเขียวให้นะครับสำหรับระเบิด Heaven Guardian นะครับอันนี้ก็ปีล่าสุด ราคา 20 โทเค็นเช่นเดียวกัน นะ มี Ice Wall นะครับ Heaven Guardian ตัวนี้ก็ 20 โทเค็นถูกๆกันไปถูกๆกันไป มีถั่วตัด Heaven Warrior Slasher ถือที่ล็อบบี้ได้ นะครับราคาอยู่ที่ 20 โทเค็นอีกอะอุ้ยถูกอะไรกันในขนาดนั้นนะครับ 20 โทเค็นหมดเลย แล้วก็ชุดจะมีทั้งหมด 4 ชุดนะครับ ชุดแรกจะเป็นตัวนี้นะครับ Bayfront Guardian นะครับ ก็มีทั้งหมด 6 ชิ้นด้วยกันเสื้อกางเกงรองเท้า แว่นตา ทรงผมแล้วก็การแต่งหน้า ตัวนี้ไม่แนะนำให้ซื้อนะครับไม่แนะนำให้ซื้อน้องบอกงงทำไมวะพี่มาขายทำไมพี่ไม่แนะนำให้ซื้อเพราะแจกฟรีอยู่นะครับแจกฟรีในกิจกรรม Free Fire World Series นะถ้าเกิดใครอยากได้ นะครับ ไหนวะ ไม่ใช่ นี่นะครับสามารถไปแลกฟรีได้เก็บโทเค็นแรกนะเพราะฉะนั้นตัวนี้ไม่ต้องซื้อ ไม่ต้องซื้อ น้องงงเอ๊ะพี่จะขายทำไม นะตัวต่อมา เผื่อบางคนขี้เกียจเก็บ
I will help you stay alive a bit longer.
ไง ขี้เกียจเก็บก็ไปแลกได้ ตัวต่อมาเป็นตัวนี้นะครับตัวนี้ก็สวยดี นะตัวนี้ราคาอยู่ที่ 40 โทเค็นนะถ้าใครอยากได้จะอารมณ์เป็นแบบเอลฟ์นะเป็นเอลฟ์นี่ ชุด4ชิ้นนะครับกระโปรงสวยทรงผมสวย เห็นแล้วนึกถึงแบบ Lord of the Ring อะไรอย่างงี้ เป็นเอลฟ์ที่อยู่แบบป่าๆหน่อยตอนนี้เขียวๆนิดนึงนะ40โทเค็น ต่อมา อีก2ชุดนะครับก็เป็นชุดผู้ชายที่เข้า คู่กัน
The best way to see another.
ตัวแรกจะเป็นตัวนี้นะครับ นี่ Belfont Ranger Belfont Ranger ตัวนี้ก็อยู่ที่45โทเค็นนะครับเป็นชุดที่เข้ากับชุดที่แจกฟรีอยู่มีทั้งหมด5ชิ้นด้วยกันเสื้อกางเกงรองเท้าแว่นตาแล้วก็ทรงผม ไอ้หมวก ตัวนี้พี่ชอบแว่นตากับเสื้อมันเท่ดีดูสี วิ่งวับวิ่งวับ นะ texture สีของเสื้อมันจะแปลกๆดี ตัวสุดท้าย
When you're in need,
นะครับตัวสุดท้ายก็จะเป็นตัวน่าจะเดากันถูกเพราะมันเหลือตัวเดียวแหละที่มันต้องเข้าคู่กันนี่
I'll protect you.
เป็นเอลฟ์หนุ่มนะครับตัวนี้ มีทั้งหมด5ชิ้นด้วยกันเสื้อกางเกงรองเท้าทรงผมแล้วก็แว่นตานะครับตัวนี้ทรงผมใช้ได้อยู่แต่เสื้อพี่ไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ตัวนี้ใครชอบก็ชอบไปนะ <laughs> ไม่ค่อยใช่แนวเท่าไหร่ สำหรับตัวนี้ อันนี้จะราคาอยู่ที่50โทเค็นนะครับ50โทเค็นย้ำอีกครั้งก็ตัวนี้50ชุดผู้ชายสีเหลือบๆเมื่อกี้45ชุดผู้หญิง2ตัวนะครับ40ทั้งคู่นะครับไอโซ20ตัวมีดหัวตัด20ระเบิด2แบบ20ทั้งคู่กระเป๋า20นะครับกล่องศพ15แล้วก็ร่ม10นะอยากได้ก็เชิญ นะถูกๆไม่แพงหรอก วันนี้ก็เหมือนเดิมขอบคุณทุกคนที่เข้ามาชมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ติดตาม Facebook YouTube ด้วยเดี๋ยวไปเจอกันใหม่คลิปหน้าครับไปละบ๊ายบาย